สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสต์ครับท่านกำลังรับชมรายการ Living Life กับผมอาจารย์วิทยาวุฒิไกรเกรียงนะครับวันนี้เราจะมีโอกาสได้ศึกษาพระคัมภีร์ยอห์นบทที่ 10 ตั้งแต่ข้อ 19 ถึงข้อ 30 ด้วยกันครับ
ยอห์นบทที่ 10 ข้อ 19 ถึง 30
คำสอนเหล่านี้ทำให้พวกยิวแตกคอกันอีก พวกเขาหลายคนพูดว่า เขามีผีสิงและเป็นบ้า ไปฟังเขาทำไม คนอื่นๆก็พูดว่า คำสอนแบบนี้ไม่ได้เป็นของคนที่มีผีสิง ผีจะทำให้คนตาบอดมองเห็นได้หรือ ขณะนั้นเป็นเทศกาลฉลองพระวิหารที่กรุงเยรูซาเล็ม และเป็นฤดูหนาว พระเยซูทรงดำเนินอยู่ในบริเวณพระวิหารที่เฉลียงของซาโลมอน พวกยิวก็พากันมาห้อมล้อมพระองค์และทูลว่า ท่านจะให้เราสงสัยไปอีกนานแค่ไหน ถ้าท่านเป็นพระคริสต์ก็จงบอกให้ชัดเจนเถิด พระเยซูตรัสกับพวกเขาว่า เราบอกพวกท่านแล้ว แต่ท่านไม่เชื่อ สิ่งที่เราทำในพระนามพระบิดาของเราก็เป็นพยานให้กับเรา แต่พวกท่านไม่เชื่อ เพราะท่านไม่ได้เป็นแกะของเรา แกะของเราย่อมฟังเสียงของเรา เรารู้จักแกะเหล่านั้น และแกะนั้นก็ตามเรา เราให้ชีวิตนิรันดร์แก่แกะทั้งหลาย แกะเหล่านั้นจะไม่มีวันพินาศ และจะไม่มีใครแย่งชิงแกะนั้นไปจากมือของเราได้ พระบิดาของเราผู้ประทานแกะนั้นให้แก่เราทรงเป็นใหญ่กว่าทุกสิ่ง และไม่มีใครสามารถชิงไปจากพระหัตถ์ของพระบิดาได้ เรากับพระบิดาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสต์ครับวันนี้เราจะมีโอกาสได้มาศึกษาพระคัมภีร์ยอห์นกันต่อนะครับในบทที่ 10 ข้อ 19 ถึง 30 ซึ่งจะเป็นตอนที่ต่อมาจากที่พระเจ้าได้ทรงพูดถึงคำเปรียบเรื่องของผู้เลี้ยงที่ดีและผู้เลี้ยงที่รับจ้างมาพี่น้องครับคำสอนของพระเจ้าที่เราได้เรียนรู้กันไปเมื่อวานนี้แล้วนะครับคำสอนนี้ได้ปรากฏไว้ในข้อที่ 19 บอกว่าคำสอนทำให้พวกยิวเกิดการแตกคอกัน เสียงแตกแล้วมีความคิดเป็นสองฝักสองฝ่าย ความคิดแรกก็บอกว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยคงมีผีสิงและเป็นบ้าไปแล้วเราจะไปฟังเขาทำไม แต่ก็มีอีกความคิดหนึ่งในข้อ21บอกว่า คำสอนแบบนี้เนี่ยไม่ได้เป็นคนที่มีผีสิงนะ เพราะผีจะทำให้คนตาบอดมองเห็นได้หรือ แสดงให้เห็นว่าคำสอนของพระเยซูคริสต์ทำให้พวกเขารู้สึกว่าตาสว่างขึ้นและมองเห็นและมีความเข้าใจเกี่ยวกับพระวจนะพระคำของพระเจ้าอย่างชัดเจนมากขึ้นครับ แต่สิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ มีคำถามแล้วก็เกิดเป็นข้อสงสัยในเวลานั้นนะครับข้อ22บอกว่ามันเป็นเทศกาลฉลองพระวิหารที่กรุงเยรูซาเล็มแล้วก็เป็นฤดูหนาวจึงมีคนอยู่ในบริเวณพระวิหารจำนวนมากนะครับพระเยซูคริสต์เองก็ดำเนินอยู่ในบริเวณพระวิหารตรงเฉลียงซาโลมอนแล้วก็มีคนที่เข้ามาถามพระองค์อย่างอดรนทนไม่ไหวลองคิดดูนะครับมีคนสองพวก คิดว่าคงมีจำนวนไม่น้อยไปกว่ากันเท่าไหร่นะครับต่างก็มีข้อพิพาทและข้อสงสัยและก็โต้เถียงกันไปมาจนกระทั่งหาข้อยุติไม่ได้ในข้อที่24ก็จึงได้เห็นว่าพวกยิวก็พากันมาห้อมล้อมเราลองคิดถึงภาพคนเยอะๆที่มาห้อมล้อมองค์พระเยซูคริสต์นะครับและถามกับพระองค์อย่างตรงไปตรงมาทีเดียวนะครับว่าท่านจะให้เราสงสัยไปอีกนานแค่ไหนถ้าท่านเป็นพระคริสต์ก็จงบอกให้ชัดเจนเถิด พี่น้องครับคำถามนี้สะท้อนอะไรบ้างคำถามนี้สะท้อนให้เห็นว่าพวกเขามีความสงสัยประการหนึ่งว่าบางทีพระเยซูคริสต์คงเป็นพระคริสต์พระคริสต์นี้ก็คือในภาษาฮีบรูก็คือพระเมสสิยานะครับคือพระผู้ช่วยให้รอดที่ชนอิสราเอลนั้นรอคอย การที่มีข้อสงสัยประการนี้ก็แน่นอนครับย่อมมาจากการอัศจรรย์หลายๆอย่างซึ่งเป็นหมายสำคัญที่บ่งชี้อย่างชัดเจนว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระเมสสิยา แต่หลายๆครั้งเมื่อเราเป็นคริสเตียนมานานในชีวิตของเราผ่านหนทางความลำบากอุปสรรคขวากน้ำผ่านการเผชิญชีวิตต่างๆนานาเราก็อาจจะเหมือนคนเหล่านี้นะครับเราอาจจะมีความสงสัยและก็มีคำถามขึ้นมาในชีวิตของเราบ้างอยู่เหมือนกันเราอาจจะถามพระเยซูคริสต์แบบนี้จริงๆก็ได้นะครับว่า เอ๊ะพระองค์ตกลงเนี่ยพระองค์เป็นใครกันแน่พระองค์เป็นพระคริสต์เหรอพระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดจริงๆหรือเปล่า พี่น้องครับท่านเคยมีความสงสัยแบบนี้เกิดขึ้นในความคิดเกิดขึ้นในชีวิตของพวกท่านบ้างหรือเปล่าครับ ถ้าท่านมีสิ่งในวันนี้ที่เป็นพระธรรมของพระเจ้าก็จะให้ความชัดเจนและช่วยเตือนสติของท่านได้อย่างมากเลยทีเดียวครับพี่น้องครับพวกยิวมาห้อมล้อมและบอกกับพระเยซูคริสต์ว่าท่านจะให้เราสงสัยไปนานแค่ไหนถ้าท่านเป็นพระคริสต์จงบอกเถิด พระเยซูคริสต์ทรงมีปฏิกิริยาตอบโต้พวกเขาอย่างไรบ้าง ในข้อ25เราเห็นว่าพระเยซูคริสต์ตรัสกับพวกเขาว่าเราบอกพวกท่านแล้วแต่ท่านไม่เชื่อสิ่งที่เราทำในพระนามของพระบิดาของเราเป็นพยานให้กับเรา พี่น้องครับพระเยซูคริสต์ตอบชัดเจนว่าพระองค์บอกแล้ว พระองค์บอกแล้วบอกโดยไหนครับอาจจะไม่ได้บอกทาง ภาษาแบบตรงไปตรงมาแต่พระองค์บอกชัดเจนในสิ่งที่พระองค์ทำในนามของพระบิดานั่นเป็นสิ่งที่เป็นพยานเป็นหมายสำคัญที่ชี้ชัดว่าพระองค์นั่นแหละคือพระคริสต์หรือพระเมสสิยาที่พวกเขารอคอย พี่น้องครับถ้าวันนี้เราเองก็มีความสงสัย มีคำถามเกิดขึ้นในใจกับเราเหมือนกันว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นผู้ใดกันแน่ เราอาจจะเคยเชื่ออย่างหมดหัวใจมาก่อนในวันแรกที่เราได้รู้จักกับพระเจ้าว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้าแต่หลายครั้งเราอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าและพระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเราจริงหรือ ความสงสัยต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไรก็เกิดขึ้นเพราะว่าการเผชิญกับวิบากกรรมต่างๆในชีวิตของเราอุปสรรคขวางหนามในชีวิตของเรามากมายทีเดียวที่ทำให้เรามีคำถามว่าพระองค์อยู่ไหนเมื่อเราลำบากพระองค์อยู่ไหนเมื่อเราต้องการความช่วยเหลือและสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เร้าใจให้เราเคยมีคำถามและข้อสงสัยขึ้นมาในชีวิตว่าพระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดจริงหรือ ถ้าท่านมีความสงสัยแบบนี้ผมเองอยากจะให้คำตอบของพระเยซูคริสต์ในข้อที่ 25 นั้นเป็นข้อที่เตือนสติใจของพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับพระเยซูคริสต์ตอบว่าพระองค์ได้ตอบท่านแล้วตอบโดยทางการที่พระองค์ได้ทำสิ่งต่างๆในพระนามของพระบิดาซึ่งเป็นคำพยานที่บอกว่าพระคริสต์ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเราลองนึกย้อนกลับไปในวันวานสิครับพี่น้องครับเราเคยอธิษฐานและพระองค์ทรงตอบคำอธิษฐานของเรามากี่ครั้งแล้วมีพระพรของพระเจ้าหลายๆครั้งใช่ไหมครับในชีวิตของเราที่เราได้รับจากพระองค์อย่างน่าอัศจรรย์มีการเปลี่ยนแปลงจิตใจที่เกิดขึ้นโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างที่เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เลยเคยเกิดขึ้น ในชีวิตของเรามาแล้วบางครั้งการที่เราย้อนกลับไปนับพระพรของพระเจ้าในวันวานของเราก็จะกลายเป็นเหมือนปมที่กลายเป็นสมอใหญ่แห่งความเชื่อของเราที่ทอดยาวลงในทะเลอันโคลงเคลงทะเลแห่งชีวิตนี้เพื่อให้เรามีชีวิตแห่งความเชื่อที่ปักหลักและแน่นหนานะครับพี่น้องครับเมื่อเรามีข้อสงสัยสิ่งที่จะทำให้เราชนะข้อสงสัยก็คือการอัศจรรย์พระคุณพระพรในชีวิตที่พระองค์ได้ทรงทำในชีวิตของเราผ่านมาแล้ว ผมอยากจะให้เรานึกย้อนกลับไปในวันวานและนึกถึงพระพรแต่ละอย่างของพระองค์ช้าๆทีละพระพรนั่นจะทำให้พี่น้องหายสงสัยและหมดข้อกังวลใจในสิ่งต่างๆเหล่านี้อย่างสิ้นเชิงครับพี่น้องครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ก็จะมีหลายๆคนเหมือนกันที่อาจจะ พลาดจากความเชื่อจากพระเจ้าและก็หลุดหายไปจากความเชื่อเหล่านี้พระเยซูคริสต์พูดไว้น่ากลัวนะครับพระองค์บอกไว้ในข้อ26ว่าแต่พวกท่านไม่เชื่อเพราะท่านไม่ได้เป็นแกะของเรา คำพูดนี้เนี่ยไม่ได้พูดกับคนที่ไม่รู้จักศาสนานะครับแต่พูดกับพวกยิวที่มาห้อมล้อมซึ่ง ในหมู่พวกยิวก็มีฟาริสีมีธรรมาจารย์รวมอยู่ด้วย พระองค์บอกว่าพวกท่านไม่เชื่อเพราะท่านไม่ได้เป็นแกะของเราการที่เราจะเป็นแกะของพระเจ้าได้มันไม่ได้สำคัญว่าเราเกิดมาในครอบครัวคริสเตียนไหมเป็นเหมือนพวกยิวเหล่านี้ไหมหรือเรามีความรู้พระคัมภีร์แค่ไหนเรารู้จัก หรือเราเป็นแกะของพระเจ้าได้ก็โดยเรายอมรับว่าพระองค์เป็นผู้เลี้ยงแกะของเราหรือเป็นพระเมสสิยาเป็นพระคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดชีวิตของเราอย่างแท้จริงถ้าเรามีข้อสงสัยบางทีมันก็ทำให้เราออกมาจากคอกแกะอันปลอดภัยของพระเจ้าได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นอยากจะเตือนสติพวกเรารีบกลับไปในคอกแกะรีบหมดข้อสงสัยโดยการที่เราย้อนกลับไปนับพระพรในวันๆของเรานะครับพี่น้องที่รักครับ ในข้อ28บอกว่าเราจะให้ชีวิตนิรันดร์แก่แกะทั้งหลายแกะเหล่านั้นจะไม่มีวันพินาศและจะไม่มีใครแย่งชิงแกะนั้นไปจากมือของเราได้พี่น้องครับแม้ว่าเราจะมีข้อสงสัยอย่างไรก็แล้วแต่ พระเจ้าได้ทรงมีพระสัญญาในพระคัมภีร์ตอนนี้ว่าพระองค์ปรารถนาที่จะมอบชีวิตนิรันดร์ซึ่งเป็นพระพรสูงสุดที่เราแต่ละคนปรารถนานะครับมีชีวิตนิรันดร์อยู่กับพระเจ้าในเมืองบรมสุขเกษมแกะเหล่านั้นจะไม่มีวันพินาศจะไม่มีใครแย่งชิงแกะนั้นไปจากมือของเราได้เหมือนพระคัมภีร์บอกว่าไม่มีสิ่งใดที่ทำให้เราหลุดพ้นไปจากความรักของพระองค์ได้เลยไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดๆก็แล้วแต่พระเจ้ายังทรงมีความรักมีความหวังในใจของเราอยู่เสมอนะครับพี่น้องครับถ้าวันนี้ท่านเป็นคนหนึ่งที่เผอิญไม่ได้ยินเทปเฝ้าเดี่ยวในตอนนี้และท่านเองได้ละเลยจากความเชื่อไปเป็นเวลานานแล้วผมอยากจะบอกว่าพระเจ้ายังทรงมีความหวังในใจกับท่านอยู่นะครับพระเจ้าปรารถนาที่จะเรียกร้องให้ท่านกลับมาหาพระองค์หมดข้อสงสัยว่าพระองค์เป็นใครในชีวิตของท่านเพราะพระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยงที่ดีของท่านไงครับพระเจ้าปรารถนาที่จะให้ท่านกลับเข้ามาในคอกแกะของพระเจ้าเพื่อจะมอบชีวิตนิรันดร์พิทักษ์รักษาและโอบอุ้ม ท่านในเวลาที่ท่านบาดเจ็บในเวลาที่ท่านต้องการความช่วยเหลือเพราะฉะนั้นในวันนี้ผมจึงอยากจะให้เรามีโอกาสได้ศึกษาพระธรรมตอนนี้และบ่งบอกชัดเจนนะครับว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยงที่แท้จริงของเราพระองค์ยังทรงบอกในข้อ30บอกว่าพระองค์กับพระบิดาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน นี่แหละครับพี่น้องครับพระองค์ทรงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระบิดาซึ่งหมายความว่าคอกแกะของพระเจ้าและแกะที่พระองค์ทรงเลี้ยงดูนั้นจะเป็นประชากรของพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกันเพราะพระองค์ทรงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระบิดา ขอให้เรามั่นใจนะครับว่าทางที่เราเลือกมานั้นเป็นทางที่ถูกต้องเป็นทางที่แท้จริงและเป็นทางที่พาเราไปสู่ความจริงแท้เป็นชีวิตนิรันดร์ที่เรารอคอยอย่างแน่นอนอย่าให้เราสงสัยเลยนะครับแต่ถ้าเรามีข้อสงสัยให้เราย้อนกลับไปนับพระพรของพระเจ้าที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรามากมายจนเรียกว่านับไม่ถ้วนเลยทีเดียวหวังว่าพี่น้องจะกลับมาหาพระเจ้าและมีความมั่นคงในความเชื่อเพิ่มมากมายยิ่งขึ้นจากสิ่งที่พระองค์ได้กระทำในชีวิตของพี่น้องแต่ละคนแล้วนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ